วันนี้จะมาทำน้ำพริกกะปิกินนะครับ ประกอบด้วยพริก พริกขี้หนู แล้วก็เทียม น้ำมะนาว น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะครับ แล้วก็กะปิอย่างดีนะครับกะปิอะไรเนี่ย กุ้งเคยแท้นะครับ เขาส่งมาให้จากภูเก็ตนะครับ เราจะเริ่มตำเลยนะเดี๋ยวไม่ทันนะ แล้วก็เติมใส่กะปินะครับ กะปิเคยนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลนะครับ น้ำตาลปี๊บน้ำตาลทราย พริกกะปินี่ต้องให้เปรี้ยวหวานเค็มนะครับ เติมน้ำปลาสักหน่อยครับ แล้วโขลกไปครับ ใส่น้ำมะนาวนะครับ ใส่น้ำร้อนหน่อยนะครับ เสร็จแล้วก็ตักใส่ถ้วยเลยครับ ครับ เสร็จแล้วครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ